คือเอาจริงไอไล่ปังหน่อยทำไมถึงไปเจอดตรสุ่คือคือจริงๆอ่ะไอก็พยายามไม่ยแกไม่ยอมให้ถูกป่ะตอนแรกแกไม่ยอมคุยเลยคือก่อนหน้านี้หลายวันแล้วแหละไอไปเจอเป็นเป็นญาติแกคนหนึ่งซึ่งก็ก็เคยบอกเอาไว้แหละว่าเออถ้าเกิดว่าแกพร้อมอยากจะเปิดใจหรือพูดคุยยังไงแบบติดต่อหาหน่อยแล้วกันอะไรเงี้ยไอก็อยากคุยด้วยอยากจะให้อยากจะรู้ว่าคนที่เคยคบกับกับศีกาคนนี้เขาเป็นยังไงทําไมเขาถึงเลือกคบอะไรเงี้ยครับก็วันนี้จริงๆแล้วอ่ะไอก็ลอง คือลองเข้าไปหาเลยว่าแบบว่าแกพร้อมจะคุยหรือเปล่าแต่ต้องบอกว่าวันนี้ภรรยาของดรสกเอร์น่ารักมากคือแบบว่าแกต้อนรับดีมากพอเจอหน้าปุ๊บเนี่ยแกบอกเหมือนแกไม่รู้ดีใจบาคิดเองนะแต่ว่าแกเหมือนแบบเหมือนดีใจที่เจอหน้าข่าวอ่ะออแล้วก็เห <ขอ S 1> มือนแกบอกว่าแกไม่ยอมปรากฏตัวเลยคุณผู้ชมฮะเพราะดรสูุเนี่ยคือจะถูกมองว่าด้วยความเคารพนั้นดตรสุเนี่ยไปสนิทก,กับก๊อปตอนบวชพระนนคนก็เลยคิดว่าเอ้ย ไปมีอะสัมพันธ์กันเนี่ยตอนบวชพระแล้วศึกมาแต่งงานหรือเปล่าแต่ปรากฏวันนี้กายว่าไปเจอภรรยาของดรสุซึ่งภรรยาก็ต้อนรับเหรอม่ได้แบบเอ้ยอย่าน้องอย่ามาคุยอย่างงี้คือตอนที่ไอ้ไปถึงเนี่ยไอ้ไปที่บ้านเนี่ยครับก็ต้องบอกว่าตอนแรกดรสุไม่อยู่ก็ออกไปทํางานปกติแล้วควายไปถึงที่บ้านก็กดอ่อนแล้วก็เรียกออกมาปรากฏว่าภรรยาแกก็เปิดหน้าต่างแล้วแกก็ออกมาแล้วก็ไอ้ว่าท่าทีแกดูดีใจที่ได้เจอเราแกบอกว่าไอ้ถามคำหนึ่งว่า พี่ครับโทษทีพี่พร้อมให้สัมภาษณ์ไหมผมอยากจะสัมภาษณ์สามีพี่นิดนึงแกเลยบอกว่าพี่พร้อมพร้อมเลยแล้วก็สามีก็พร้อมด้วยเพราะว่าก่อนหน้านี้ที่ไม่อยากจะออกมาพูดเพราะไม่รู้ว่าสีการกรอบหรือตัวกรอบเนี่ยเขาจะพูดอะไรถึงสามีพี่เพราะว่าตอนแรกข้อมูลเก่าเนี่ยมันออกมาทํานองว่าคบกันตอนศึกเอ้ตอนเป็นพระแล้วไปศึกพระออกมาแต่งงานหรือเปล่าอะไรแบบนี้ครับแกก็เลยมีความกังวลว่าแกยืนยันว่ายังไงแกก็ มั่นใจว่าแกแต่งหลังจากศึกแล้วแล้วก็ครบหลังจากศึกแล้วแกก็เลยรอดูท่าทีก่อนวันนี้พอได้เจอปุ๊บแกก็เลยแบบเหมือนดีใจที่ได้เจอเราอะไรเงี้ยครับแล้วแล้วตอนนั้นใครเป็นคนไปประสานดรสุกมาให้คุยวันนี้ภรรยาหรือว่าใครอไอไอไไปถึงตั้งแต่ประมาณสักบ่ายสองพอไปถึงเ,เ,เจอภรรยาแกแล้วแกบอกว่า เนี่ยน้องไอซ์รอแป๊บหนึ่งนะไม่เกินสี่โมงเย็นเนี่ยยังไงพี่เขาก็จะกลับมาแล้วเดี๋ยวแบบประสานให้เพื่อจะให้พูดคุยไอ้บอกมั่นใจนะพี่บอกโอเคงั้นผมขออนุญาตรออยู่แถวๆตรงนี้นะก็คือ,อไอ้ก็อยู่แถวๆแถวบ้านแกนั่นแหละแล้วพอลรอเสร็จปุ๊บก็สี่โมงเป๊ะเลยดรสุก็มาภรรยาแกก็มาบอกไอ้ว่าโอเคพร้อมแล้วพอไปถึงปุกก๊บแกก็ต้อนรับให้เข้าไปนั่งพูดคุยด้วยนะครับอืมและตอนที่ดรสุเล่าเนี่ยนะคุณผู้ชมฮะที่มันน่าสนใจก็คือเอ่ออันนนี้พถามหย ตัวแกเองเนี่ยตอนที่เลิกกับก๊อฟเนี่ยแกยังต้องไปไหว้เจ้าคุณก็คือเจ้าคณะจังหวัดพิจิตรไหมหรือว่ายังไงแกบอกแบบนี้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือตัวของแกเองอ่ะแกเคยไปไหว้แต่หลังจากที่ศึกแล้วเนี่ยไม่ได้กลับไปไหว้อีกแกไปไหว้ต,ตอน<ม>ช่วงที่เป็นพระใช่ไหมไอ้ว่าอันต้องถามว่า<ม>แกไม่รู้ใช่ไหมว่าเจ้าคณะพิจิตรเนี่ยรูปที่ศึกเนี่ยคือสามีก๊อฟอีกเหมือนกันใช้คําว่าตั้งแต่วันที่ รู้จักก๊อฟตอนบวชเป็นพระหลังศึกออกมาแต่งงานจนกระทั่งถึงปัจจุบันเนี้ยถ้าไม่มีข่าวไม่เคยรู้เลยว่าก๊อฟเนี่ยมีสัมพันธ์กับปั๊บเจ้าคณะพิจิตรถ้าไล่ไทม์ไลน์เนี่ยเจ้าคณะพิจิตรเนี่ยที่ศึกออกไปชื่อเจ้าคุณอะไรนะเมย์เจ้าคุณคุณวิรัตเจ้าคุณวิรัตเออเจ้าคุณวิรัตเนี่ยเอาจรงงั่ะถ้าพูดกันตามตรงสนิกกับกอฟก่อนป่ะสนิกกับกอฟก่อนก่อนตั้งแตทำไลน์คือก่อนเลยทำไลน์คือคือคือถ้าฟังกอฟเนี่ยก๊อฟบอกว่าคนนี้คคคืืออรรรูปแกใช่ับ ก็แสดงว่าพูดกันแบบภาษาจนนั่นคือสามีคนแรกคือเจ้าคุณวิรัตเจ้าคณะพิจิตซึ่งศึกแล้วดูก่อนแล้วดรไม่ละแค่ละคายเหรอไอว่าเวลาอยู่ด้วยกันเนี่ยคนเราอยู่กันกลางคืนเนี่ยเมียเราเนี่ยซึ่งก็มีสามอ้ามันไม่คุยกับสามีเขาหรอวะคือคบหากันเนี่ยดรไม่เอกใจเลยหรอเมียตัวเองเนี่ยมีอีกคนหนึ่งอีกไอ้ถามเขาประโยคหนึ่งว่าพี่โทษทีเขาคบกันประมาณเกือบสองปีเขาประมาณสักปีห้าเดือนเขาบอกอะไรนี้ พี่โทษทีคบกันเนี่ยพี่นอนด้วยกันทุกวันใช่ไหมพี่อยู่ด้วยกันทุกวันใช่ไหมกบอกใช่จะมีแยกกันอยู่ก็แค่ช่วงที่พี่เขาไปสัมมนาบ้างไปทํางานค้างต่างจังหวัดซึ่งน้อยมากสัมมนากี่วันสัมมนากี่วันแบบแบบคืนสองคืนเท่านั้นไม่ไม่ได้แบบไปนานครับไม่ได้แบบว่าไปรายาวเป็นอาทิตย์ซึ่งแกบอกว่าคบกันในช่วงระยะเวลาสั้นๆประมาณปีกว่ากเนี่ยก็คืออยู่ด้วยกันแทบทุกวันไอ้ถามว่า โทษทีพี่ภรรยาพี่ใช้แชทอะไรผิดปกติไหมคุยโทรศัพท์เวลากลางคืนไหมดูอะไรที่มันมีพิรุธไหมเขาใช้คําว่ามันไม่มีพิรุธอะไรเลยที่จะทําให้รู้สึกว่าเขานอกใจเราไม่เป็นไปได้อย่างไรวะนะคือมันแปลกมากเพราะว่าคุณผู้ชมอลองนึกนะถ้าคนเรามีสามีอีกหนึ่งคนแล้วสามีให้รถมาด้วยถูกไหมไอ้ก็คือเบนส์คันหนึ่งสามีคนที่หนึ่งเนี่ยนะซึ่งเป็นเจ้าคณะพิจิตรเนี่ยนะซึ่งท่านศึกแล้วเนี่ยนะให้รถมาด้วยเพราะเบน์เนี่ยตอนที่ดรสุใช่ไหม ตอนที่มาคบกับน้องก๊อฟเนี่ยก็คือเขารู้ว่ามีเบนซ์อยู่แล้วใช่ไหมเขอขับเบนซ์เดแยกันมันเบนซ์คันเดียวกับที่เจ้าคณะให้เปล่าวะถ้าฟังไทม์ไลน์ใช่ครับมันต้องเป็นคันเดียวกันเพราะว่าอย่างนี้ถ้าฟังตั้งแต่แรกนะเหมือนเหมือนก๊อฟเขาบอกว่าเขาคบกับเจ้าคณะพิจิตรเสร็จสับปุ๊บช่วงหนึ่งที่ค้าเจ้าคณะพิจิตรเริ่มถูกตรวจสอบอะ่ะที่เขาต้องตัดสินใจจากพิจิตรมาอยู่ที่กรุงเทพอะ่ะมันเป็นช่วงเวลาที่เขามาอยู่กับด็อกเตอร์สุพอดี ดูก่อนนะแต่มันก็จะมีที่เจ้าคณะพิจิตรก็ต้องมากรุงเทพดิใช่ครับแล้วมันสับรางยังไงอ่ะนั่นสินั่นแหละ<อ>ที่แต่เขาบอกว่าช่วงเวลาที่คบกันอ่ะไอ้ก็ขเขาเขามีเขาไม่บอกว่าก็มีมาหาไอ้แป๊บนึงไอ้เจ้าคณะรูปนี้ปะอินคาเนี่ยใช่ปะหรือไม่ใช่วะอินคาจะเป็นพิษนุโลกเหรออ๋อเนี่ยบ้างงแล้วมันอินกันหลายที่เหลือเกินเนี่ยงงไปหมดแล้วตอนนี้ใครอินคาใครเอ้าดออะไรเนี่ยงงไปหมดแล้วเนี่ยนะ เออมีเอาดอยใช่ไหมโอ้ตายอันนี้เดี๋ยวกลับมาก่อนแล้วแสดงก็ตอนมาอยู่เขาอยู่ที่กรุงเทพไมาอยู่ที่ไหนนะกับดรสุอยู่คอนโดคอนโดครับเดี๋ยวก่อนนะแต่ก๊อฟไม่มีบ้านไม่ใช่เหรอไอ้เพาเขาเคยเช่าบ้านเขาเคยเช่าบ้านที่เป็นทาวน์โฮมอยู่หลังหนึ่งที่บอกว่าติดรูปภาพพระเอาไว้อ่ะหลังนั้นก็แต่ว่าตัวของดรสุบอกว่าเขาไม่เคยไปตอนที่คบกันอยู่เนี่ยอยู่แค่เฉพาะที่คอนโดเท่านั้นซึ่งคอนโดเนี้ยเป็นคอนโดที่ก๊อฟมีอยู่แล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นชื่อก๊อฟซื้อมาหรือว่า อะไรยังไงครับคอนโดนี้อยู่แถวไหนวะไอ้ก็เขาบอกอยู่ในพื้นที่ของจริงๆบอกอยู่ในนนทบุรีครับบ้านเขาก็อยู่นนท์ถูกปะบ้านที่เช่าอะพื้นที่ที่เขาเช่าพื้นที่ที่เขาอยู่ปัจจุบันที่เช่าหลังหลังก่อนหน้านี้แล้วก็เช่าหลังละห้าหมื่นเนี่ยก็นนทบุรีหมดเลยคือตอนนี้เรากำลังสงสัยว่าถ้าวางไทม์ไลน์เราก็ไม่รู้รายละเอียดไทม์ไลน์นะว่าไม่เป็นการสับหลีกไหมว่าถ้าเขาอยู่กับดรสคคุคือคอนโดแล้วก๊อปมาเช่าบ้านที่ไหนอีกไหมแถวๆนั้น ไม่รู้ว่าเขาจะคือคนเราคุณผู้ชมต้องรู้ใช่ไหมเวลาเราจะสับหลีกะ่ะสมมติเราเจ้าชูอ้อยู่กับคนนี้ที่คอนโดมันก็ต้องหาใกล้ๆเพราะถ้าสมมติคนนี้เริ่มเอกใจจะได้มูฟกลับมาหาคนนี้ได้คำถามก็คือว่าระหว่างที่กําลังได้ดรสุเป็นสามีแล้วตามไทม์ไลน์คือเจ้าเจ้าคุณเจ้าคุณก็อาจจะเป็นสามีด้วยหรือไม่อย่างไรเนี่ยนะฮะประเด็นคือมันสับรางยังไงอะ แล้วรองด็รสุไม่เอจใจเรื่องคุยโทรศัพท์มั้งเหรอไอ้มีไหมพ่คุยโทรศัพท<อ>์นะแล้วบอกไอนิดน<อ>ึงค<อ>ุณผู้ชมถ้าใครจําได้ทั้งแอปแดงเลยนะคือก่อนนั้นเนี้ยสามีที่เป็นไฝ่กันเมืองจำได้ไหมที่เป็นอบตอบตอเนตเเ่ยเอจใจคือการใช้โทรศัพท์คุยว่าพอ่พอพอ่อพ่อผมก็เลยต้องถามไอ้เพราะไอ้ไปเจอดอกเตอร์สุแล้วมันเป็นช่วงเวลาคบซ้อนกับเจ้าคุณด้วยเนี่ยนะฮะเขาไม่เอจใจโทรศัพท์บ้้งเหรอ ก็ใช้คําว่าโทรศัพท์ไม่เคยคุยอะไรเวลากลางคืนหรือเขาบอกว่าไม่เคยคุยอะไรที่ทําให้เรารู้สึกเป็นพิรุษว่าเขาจะมีคนอื่นอ่ะโหแล้วมันสับเหลื่ยออยังไงวะเนี่ยไอยตั้งเข้าสังเกตเองนะดร<ม>สุกังวันเนี่ยแกไปทํางานแล้วก็ตัวของก๊อปอ่ะเขาก็อ้างว่าเขาไปทํางานเหมือนกันซึ่งเขาบอกว่าไปขายของอยู่ห้างแห่งหนึง่งแล้วเขาบอกปัญหาที่เลิกกันเนี่ยเพราะสองคนมีปัญหาแค่เรื่องเดียวคือคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องบางครั้งกลับบ้านผิดเวลาไม่ไอ แต่ถ้าเราคิดมุมกลับถ้าผู้หญิงก็อ้างว่าไปทํางานขายเซรามิกใช่ปะไอ้ขายเซรามิกผู้ชายถ้ามาจากพิจิตะ่ะจะมาเทศให้น้องฟังเนี่ยมันจะมาปุ๊บแล้วกลับเย็นเลยเหรอ,อหรือไม่คิดจากอ๋ค้างอาจจะลําบากเพราะนั้นถ้ามาเช้าแล้วกลับเย็นอ๋อพอผู้หญิงก็ออกบ้านไปขายเซรามิกอ่าเออ,อ เอออะไรนี่ก็เออไม่กำลังคิดว่าช่วงนั้นอาจจะไม่เจอกันเพราะว่าเป็นเรื่องเป็นช่วงที่เจ้าคุณบิรักถูกสอบก็เลยอาจจะต้องห่างๆกันหรือเปล่าแป๊บหนึ่งนะเขาครบพอสอบเลยนะกับดรสุขเจ็ดถึงห้าเจ็ดช่วงปลายปีครับเจ้าคุณโดนสอบหรือเปล่าเจ้าคุณโดนสอบหกสิบหกสิบวัดบางคานี้ตั้งแต่บางคาโดนสอบเมื่อไหร่วะเมือฟังจากกอล์ฟอะทั้งฟังจากกอล์ฟวันนี้บอกอล์ฟเขาก็พูดเลยแหละว่าชัดเจนว่าช่วงเวลานั้นเป็นช่วงที่เขาเหมือนเหมือนเริ่มห่างจาก ต้องติดต้องห่างกันก่อนน่ะเพราะว่าถูกตรวจสอบเรื่องที่เพราะว่าอดีตพออพสที่โอนเงินให้ปีห้าเก้าไม่ใช่หรออแสดงว่ามีข่าวตั้งแต่ก่อนนั้นก่อนที่จะโอนให้อ๋อเพราะว่าอดีตพออที่เสียลูกรอบแล้วบอกเสียไปสี่แสนแล้วนึกว่าก๊อปจะแฉเจ้าคณะแต่ก๊อบไม่แฉแต่เอาเงินไปแล้วพออโอนไปปีพศอะไรนะเก้าเขาคบกับดรสุพพศอะไรนะห้าเจ็ดครับถึงห้าเก้าถึงห้าเก้า ก็แสดงว่าต้องมีข่าวก่อนนั้นก่อนที่อจะรู้แล้วมาให้ก๊อฟเป็นพออเริ่มสอบละเอียดคือห้าเก้าห้าเจ็ดถึงห้าเก้าน้องอยู่กับดเตอร์สุแสดงว่าน่าจะเป็นห้าแปดห้าเก้าอาจจะแบบเป็นช่วงซ้อนกันหรือไม่อ๋อกำลังเปิดมืิถินทำไมคำนวณเวลาเลยเหรอกำลังดูว่าเอ๊ใช่ไหมช่วงไหนอะไรยังไงแชทที่ว่าคือที่มันน่าสนใจก็คือถ้าเขาสนิทกับเจ้าคณะแล้วเจ้าคณะมาหาเขายังไง โดยที่อีกคนก็คือดรสสุไม่รู้และดรสสุมารู้วันนี้พร้อมกันเลยเหรอไอว่าเพื่อนเขาอีกคนนึงกับเจ้าคณะก็คือก็คือคนสนิทน้องกอฟใช่ครับคือเขาก็เพิ่งมารู้มารู้เลยว่าสองคนนั้นน่ะคือเป็นเพื่อนที่เรียนร่วมชั้นเดียวกันก็คือเจ้าคณะพิษณุโลกกับเจ้าคณะจังหวัดพิจิตรเพิ่งมารู้หลังจากที่เป็นข่าวและมีชื่อปรากฏออกมา คบกันจนเลิกกันที่บอกว่าเขาเขาคบกันแล้วเลิกกันมาเกือบสิบปีแล้วอะไม่เคยรู้เรื่องนี้มาเลยแล้วไม่เคยไรแท้ระขายด้วยคือไม่แน่ใจเนี่ยพอเราออกอากาศอะเจ้าคณะพิจิตรก็ดีเจ้าคณะพิษณุโลกก็เพิ่งรู้เหมือนกันหรือเปล่าใช่ไม่แน่ใจกลายว่าผู้ชายทั้งผู้ชายสามคนอาจจะมาโป๊ะวันเดียวกันคือตอนเป็นข่าวถูกไหมใช่ครับใช่ค่ะเพราะว่าอดีตผอรักดีบอกว่าเรื่องเนี้ย้อนไปปีห้าเก้าตอนนั้นมีเรื่องร้องเรียนเจ้าคณะพิจิตรค้างอยู่ แสดงว่าต้องมีการร้องมาก่อนหน้านั้นแล้วก็มีประเด็นมาก่อนหน้านั้นแล้วพอเขาเลิกกับดอร์สุขค,คือห้าเก้าพออ,อเริ่มมาร้องเรียนคือห้าเก้าแสดงว่าถ้าก่อนห้าเก้าเนี่ยแสดงว่าพออเริ่มละแคละคายแล้วอาจาจะเป็นช่วงที่ท,ทําให้น้องก๊อฟเริ่มห่างจากเจ้าคณะแต่ในช่วงรอยต่อที่ห่างกันน้องก๊อฟก้ยมาอยู่กับดรสุขอ๋อ แล้วและสุดท้ายเนี่ยตอนนี้คือตัวด็อเตอร์เองเนี่ยพอเขารู้เรื่องพวกนี้แล้วเนี่ยคือที่เขากลัวที่สุดคืออะไรก๊อฟเห็นบอกกลัวเรื่องเส้นเงินทําไมอ,ะอ่ะก็ก็ก็ถามเขาเพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาต้องม,มีการตรวจสอบเส้นเงินทั้งหมดใช่ไหมครับตอนนี้ตัวแกเองก็บอกว่าเกิดป่าย u ูทูบอะ ไมม่เป <anto> <isto> ็นไรแก้ไขแล้วอ๋อเหรออ่ะต่อต่ไปตัวดรสุก็บอกว่าเส้นเงินของเขาเองเนี่ยเขาก็คิดว่าถ้าคือตอนนี้ตํารวจยังไม่เรียกตำรวจยังไม่ได้ติดต่อมาถ้ามันจะมีเส้นเงินไปเกี่ยวพันอะไรกับก๊อฟเนี่ยเขาบอกมันก็จะมีแค่เรื่องเดียวก็คือเรื่องของการส่งเสียค่าเทอมให้กับให้กับลูกเท่านั้นเพราะแต่ว่าถูกป่ะลูกเขาลูกเขากับกับก๊อฟทีอยู่ไหนอะดรสุลูกอยู่ไหนอะลูกอยู่กับคุณยายอยู่กับแม่ของก๊อฟใช่ครับก๊อฟนะแล้วตอนดรสุมีลูกกับก๊อฟก๊อฟเลี้ยงดูลูกป่ะ ก็ <g ül> ลูกจะอยู่กับกับยายตลอดแล้วก็ยยดอตรสุยายก็คือแม่กอฟพิี้ใช่อยู่กับคุณแม่ก<อ>็ะจะเรียนที่ทนู่นส่งแก้แบ่งกันแบบนี้ก็บอกว่าเรื่องค่าเทอมเรื่องค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการเรียนเนี่ยพ่อก็คือดอตรสุดูแลส่วนแม่ก็คือจะดูเรื่องดูแลเรื่องค่ากินอยู่ค่าอะไรใช้จ่ายปกติชีวิตประจําวันนั่นคือแกบอกแบ่งกันแล้วตกลงกันหลังจากเลิกกันครับอืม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 อ่ะเพราะฉะนั้นก็ ประมาณนี้เอ๊ะวันนี้ใครไปตามเรื่องพระม่านชมพูนะแนแน <c oughs> พระม่านชมพูเดี๋ยวรอ,อก,ก่อน